สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องกุญแจประจำหลักซอล กุญแจประจำหลักซอลนั้น มีไว้เพื่อสำหรับบันทึกโน้ตในเครื่องดนตรีต่างๆ หรือเสียงร้องต่างๆ ที่มีระดับกลางถึงระดับสูง ในภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า G clef หรือ Treble clef โดยทั่วไป การเขียนหัวของกุญแจซอลจะเขียนคาบเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้น โดยโน้ตทุกตัวโน้ตที่อยู่บนคาบเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้นนั้น ก็จะมีเสียงเดียวกับชื่อกุญแจก็คือเสียงซอลนั่นเองค่ะ นี่คือลักษณะของบรรทัด 5 เส้น เส้นที่ 2 เรานับจากทางด้านล่าง ก็จะเป็นตำแหน่งของหัวกุญแจซอลตามภาพนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นโน้ตตัวกลมอยู่บนคาบเส้นที่ 2 ของกุญแจซอล โน้ตตัวกลมตัวนี้จึงเป็นเสียงซอล ต่ำกว่าซอล1เสียงจึงเป็นเสียงฟา และต่ำกว่าฟา1เสียงเป็นเสียงมี ต่ำกว่ามี1เสียงเป็นเสียงเร ต่ำกว่าเร1เสียงจึงเป็นเสียงโดนั่นเองค่ะ ขอกลับมาที่ซอลเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะนับตั้งแต่โน้ตที่สูงกว่าซอลเป็นต้นไปค่ะ สูงกว่าซอล1เสียงก็คือเสียงลา สูงกว่าลาขึ้นไปเสียงทีค่ะ และสูงกว่าทีก็คือเสียงโด ซึ่งมีโน้ตที่สูงกว่าตัวโด แต่ขออนุญาตยกตัวอย่างเพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ เราจะสามารถนับขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆ โดยการสลับเส้นและช่อง เช่นตัวอย่างสุดท้ายนี้ เสียงโดจะอยู่ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นโน้ตต่อไปจะบันทึกเส้นที่ 4 และคือเสียงเร ตัวต่อไปบันทึกช่องที่ 4 คือเสียงมี และตัวต่อไปบันทึกเส้นที่ 5 คือตัวฟาเป็นต้นค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ เรามีเทคนิคดีๆ เพื่อให้เราฝึกอ่านโน้ตได้เร็วขึ้นค่ะ โดยเราอ่านง่ายๆ จากโน้ตที่อยู่ในช่องเท่านั้น เช่นโน้ตตัวแรก ฟา โน้ตตัวที่ 2 ลา โน้ตตัวที่ 3 โด และโน้ตตัวที่ 4 คือเสียงมี เมื่อรวมตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง 4 ตัวนี้จะตรงกับคำว่า F A C E face ใบหน้านั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนดนตรีนะคะ บาย